สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปัจจุบันอ้อ ศศินาผู้ประกาศข่าวช่อง 7 หลังหายหน้าเดินเส้นทางใหม่ หายหน้าหายตาไปจากหน้าจอทีวีสักพักใหญ่สำหรับพิธีกรผู้ประกาศข่าวสาวอ้อ ศศินาวิมุตตานนท์ที่ทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในศศินาสะเก็ดข่าว ซึ่งปัจจุบันอ้อ ศศินาแต่งงานสละโสดมีบุตรชาย1คน คือเด็กชายพอเพียงวิมุตตานนท์ที่นับวันกำลังโตเป็นหนุ่ม แม้จะไม่ได้เห็นหน้าเธอในจอทีวีแล้ว แต่อ้อ ศศินายังคงอัปเดตชีวิตและเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียตลอด ส่วนผลงานของอ้อ ศศินาได้แก่ปี 2552 คณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปี 2552 งานเขียนคอลัมน์วัยเยาว์ใช้นามแฝงต้นอ้อ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์วัยเยาว์ดีๆ มีแง่คิด จากบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน ในหนังสือพิมพ์บ้านเมืองและหนังสือพิมพ์สยามรัฐเป็นประจำทุกวันศุกร์ ปี 2556 คณะกรรมการรอบตัดสิน การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2013 ปี 2557 คณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 วิทยากรถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับงานข่าวยุคทีวีดิจิทัล การใช้ภาษาไทยบุคลิกภาพ ผลงานเพลงประกอบละคร ผลงานเพลงเพื่อประกอบการสอนศีลธรรม ผลงานภาคภาพยนตร์ ส่วนรางวัลเกียรติยศได้แก่1นางงามผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น จากการประกวดนางสาวไทยในปี 2538 2 ศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพปี 2538 3 ผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่น จากงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 14 ปี 2538 4 ได้รับเกียรติจากนิตยสารกุลสตรี คัดเลือกโดยผู้อ่านและคณะกรรมการให้เป็น1ใน9กุลสตรีแห่งปี 2542 5 รางวัลพระราชทานรางวัลเทพทอง บุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ประจำปีพุทธศักราช 2541 2542 และ 2543 จากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 6 รางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยม จากการประกาศผลรางวัล Top Awards 2001 ครั้งที่ 2 ปี 2544 7 1 ใน 40 เพชรน้ำเอกในวาระครบรอบ 40 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ธันวาคม 2545 8 พิธีกรดีเด่นจากรายการครบเครื่องเรื่องผู้หญิง จากงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 18 ปี 2546 9 รางวัลเกียรติยศศิลปะการพูดดีเด่นและสร้างสรรค์สังคม สาขาผู้ประกาศข่าวรายการโทรทัศน์เป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ